Welcome ยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft เกมเด็กกระโปรงโลกสี่เหลี่ยมของเรากันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในอ่า อี พี ที่ ที่สี่ ใช่ อี พี ที่สี่ แล้วก็อยู่ในอ่า อี พี ที่มีชื่อว่าการสร้างปราสาทลอยฟ้าของเรา เย่ เย่ มองหน้าหาพ่อไอ้สมศักดิ์โอเค เดี๋ยว อี พี นี้เนี่ยเราจะเริ่มโดยการเอ่อเราจะสร้างประตูเนเธอร์ <laughs> เออความจริงแล้วเนี่ยประตูเนเธอร์เนี่ยควรจะสร้างหลังจากนี้นะ เพราะว่ากูก็ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย แต่ก็ช่างแม่งอะ เราก็จะเริ่มโดยการไปหาอ้อยมาปลูกก่อน เพราะว่ากูก็ยังไม่ได้สร้างเหี้ยอะไรเลยนะ ก็อยากจะทำอะไรให้มันดูเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง เราจะเริ่มจากการปลูกอ้อย โอเค เราเจออ้อยด้านหน้าแล้ว เราก็จะเอาอ้อยพวกนี้มาปลูก เย่ตีมันเลย เย่นี่ตีตีนี่นี่โอเค เออเออนี่ตีอ้อยตี โอเค เออว่าไงเพื่อน ว่าไงเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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 ไทยก่อนไทยก่อน เออตามพ่อมาพวกหมาหน้าโง่จิตใจสกปรกโอเคเดี๋ยวเราจะทำการไปปลูกอ้อยแต่แต่ว่าข้าเนี่ยนี่เจอเพื่อนเก่ามิตรสหายเก่า <laughs> ก็ต้องฆ่ามัน โอเค แล้วก็เจอเต้าเต่าโง่ ตีมันเราจะช่วยมันให้กับมันลงทะเลได้อย่างง่ายดายนะ <laughs> นี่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  ตีไม่ได้วะ เออไม่นะสมศักดิ์ก็ไปตีเจ้าช่างแม่งเถอะเจ้ายังไม่ตายเดี๋ยวเราจะเอาอาหารป้อนให้มันนะเพื่อให้มันมีเลือด กินก่อนก่อนจะให้โอเคกินเสร็จแล้ว เราจะให้เป็นเนื้อไก่โง่ๆโอเคกินเนื้อไก่หรือเปล่าสมศักดิ์สมศักดิ์กินแล้วก็สมศรีกินหรือเปล่า สมศรีกินเนื้อไก่หรือเปล่านี่ไงตีอีกตายหาแน่เลยนะหมากูโอเค จากนั้นเราจะนำอ้อยของเราเนี่ยอ้อยโง่ๆเราจะมาปลูกที่แถวนี้นี่แหละนี่เราจะปลูกตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราจะปลูกอ้อยอ้อยมีทั้งหมดสิบเจ็ดชิ้นเราจะปลูกเป็นนะ อ้าวเนี่ยจะง่าโง่เกะกะซะจริง อ๋อไอหมาโง่นี่มันอยากตายหรือไงฮะ ผมคิดว่าผมเนี่ยต้องทำการปรับปุ่มใหม่นะโดยการปรับปุ่มให้มีจุดโง่ๆอยู่ที่กลางหน้าจอแบบนี้นี่แหละเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ปุ่มแบบเดิมเนี่ยผมคิดว่ามันจะแหลกเอาได้ อ๋อแล้วจะลงน้ำทำไมวะเนี่ยโอเค โอเคหมดอ่ะหมดแล้วเหรอ ลองตกปลาดูสิ ปลาหน้าโง่มาติดหน่อยซิอุ้ยต้นไม้เราใหญ่ขึ้นนั่นน่ะ ดูสิใหญ่ขึ้นมากเลย ไอ้ปลาหน้าโง่ไม่ติดเลยเนี่ยอ่ะติดแล้วแต่กูยังจับไม่ได้เองเนี่ยมา เออได้มาแล้วหนึ่งตัวเอาให้เจ้านะสมศักดิ์นี่ หลังจากนี้เราคิดว่าเราน่าจะไปลงเหมืองเพื่อตามหาน้ำลาวาโง่ๆเพราะว่าตัวเราเนี่ยก็ยังไม่มีลาวาเลย ไปฆ่ามันโอเคได้ถึงมาแล้ว เอาไปซะรางวัลของพวกเจ้านี่ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาทำการลงเหมืองกันสักทีนะซึ่งผมก็คิดว่าเราต้องขุดกันยาวนานมากๆเลยนะวันนี้เนี่ย ซึ่งเป้าหมายโง่ๆของวันนี้โอ้เราเจอถ่านด้วยแหละท่านผู้ชมนี่เราจะทำการขุดถ่านไปด้วยเพราะว่าเราขาดแคลนแร่ ไอ้เจ้าหมาพวกโง่พวกเจ้ายังไม่อยากมีชีวิตบนโลกนี้แล้วใช่หรือเปล่าตามข้ามาข้าจะไปสังหารหมูพวกเจ้านี่แล้วก็โอ้ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการขุดถ่านไปด้วยนะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะขาดแคลนทรัพยากรทุกประเภทเลยนะไม่ว่าจะเป็นถ่านเหล็กหรือว่าอะไรก็ตาม แต่สิ่งที่เรามีมากที่สุดในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเอ่อก็น่าจะเป็น ไอ redstone โง่ๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าให้ redstone มาแต่ไม่ให้เหล็กเนี่ยพวกมันต้องการอะไรกันแน่รู้สึกว่าพวกมันตั้งกายอยากจะปะทะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการขุดลงไป เย่หลังจากขุดมาอย่างยาวนานผมก็สัมผัสได้ว่าผมได้ยินเสียง skeleton นะ มันน่าจะมีถ้ำโง่ๆอยู่แถวนี้นี่แหละ ไอ้พวกจิตใจสกปรกอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันจะพวกโง่จิตใจสกปรกแต่ข้าได้ยินเสียง skeleton จริงๆนะผมคิดว่าน่าจะมีถ้ำแถวนี้นี่แหละ ผมจะหลีกเลี่ยงถ้ำนะเพราะผมกลัว monster มาก เอ้ยอยู่แถวนี้หรือเปล่า พวกเจ้าอยู่ไหม ไม่มีน่าจะไม่อยู่นะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขุดต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วกันโอเคหลังจากขุดมาอย่างยาวนานผมได้เจอกับบล็อก redstone แล้วก็ลาวา ใช่เราเจอลาวาแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ ผมคิดว่าจบ อี พี นี้ไปผมน่าจะสร้างไอ้ประตูหน้าโง่ที่เรียกได้ว่าประตู Nether ได้นะ โอเคผมจะทำการขุดลงมาแล้วก็จะทำการ ขุดเพิ่มอีกนิดหน่อยผมคิดว่ามันน่าจะมีถ้ำแน่เลยแถวนี้เนี่ย โอเคตอนนี้เราก็ได้เอาลาวาของเรามาแล้วนะแล้วก็เราจะมาปลดพันธนาการในเจ้าสมศักดิ์กับสมศรีแล้วก็ออกไปผจญภัยด้านนอกกัน เออออกมาแล้วโลกของข้าข้าออกมาหารับหาอากาศหายใจบริสุทธิ์สักที โอ้อะไรอยู่ด้านหน้า เอ้ย แม่เดินกันเป็นขบวนพาเหรดเลยพวกมึง ผมจะต้องตามหาล่า skeleton ให้ได้เพราะว่าผมต้องใช้กระดูกของ skeleton มาทำเป็นปุ๋ยอะนะ แต่แถวนี้ไม่มี skeleton เกิดเลยนี่สิ แม่ตอนต้องการมันไม่มีซะงั้นนะ เอ้ยพวกนางโง่จิตใจสกปรกอยู่ที่ไหน ไม่มีไม่มีเลย เอาเป็นว่าเราจะขึ้นกลับบ้านของเราเนี่ยแล้วก็เราก็น่าจะต้องไปนอนกันก่อนดีกว่านะ เพราะว่ามันมืดมากแล้วก็ผมเกลียดเวลาฝนตกด้วยมันค่อนข้างจะน่ากลัวเลย โอเคเราจะกลับขึ้นบ้านกันเราขึ้นบ้านก่อนแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาในวันที่มีอากาศสดใส ใช่แล้วก็เราจะทำการเดินลงไปแล้วก็วางบล็อกลาวากัน เพื่อที่เรานั้นจะได้ทำการสร้างประตู Nether สักที ใช่ เราจะทำการวางบล็อกลาวาแบบนี้นี่แหละ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดตอนไปตอนที่ผมอ่าทำการขุดบล็อกลาวา แล้วก็วางบล็อกลาวาเสร็จหมดแล้วนะ เจ้าทิปปี้เจ้าอย่ามาขวางทางในการทำงานของผมสิ รู้หรือเปล่าว่ามันไม่ดีอ่ะ อ้าวทำไมเราตักไม่ได้แล้วเนี่ย เออโอเคตอนนี้เราก็มีบล็อกของประตูเนเธอร์ใกล้จะครบแล้วล่ะ
ช่างแม่ง
บอกได้เลยว่าขุดยากมาก มันขุดนานสุดๆเลย ค่อนข้างจะน่ารำคาญ โอเค ตอนนี้เราก็มีครบแล้วนะ เราก็จะกลับการทำการขึ้นบ้านของเราเนี่ยเพื่อที่จะไปเอาไฟแช็กของเรานั้นมา แต่เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆเหมือนกับหมาผมมาลงไปอยู่ในเรือนั่นนะ โอเคผมจะทำการเอาไฟไอ้เหล็กไฟนี่แหละ ไม่ผมเรียกเหล็กไฟนะ บ้านใครเรียกอะไรก็ไม่รู้แหละ ชิ้นเหล็กไฟอะ <laughs> เมื่อกี้เราจะเอาทำการเอามันมาแล้วก็สร้างไฟแช็กสักทีหนึ่ง โอเค เราได้ไฟแช็กแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการทำอะไรต่อไม่ต้อง เราก็ไปสร้างประตูเนเธอร์ของเรากัน เออ มันจะเสร็จได้สักที เราจะทำการวางบล็อกตรงนี้นี่แหละ ก่อนวางเราก็จะกินอาหารก่อน จากนั้นเราก็จะวางบล็อกแบบสองคูณสองวางแบบนี้นี่เลย แล้วก็วางแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ขึ้นมาสองบล็อก แล้วก็แบบนี้อีกสองบล็อก ตรงนี้อีกหนึ่งบล็อก แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งบล็อก แล้วก็วางนี่สองบล็อก เย้ เสร็จแล้วเออความพยายามของข้ามันสำเร็จสักที ดูสิ ประตูเนเธอร์ของเรา จากนั้นขั้นตอนวิธีการสุดท้ายก็คือวางหิน เย้ อ้าว ทำไมไม่ได้วะ อ้าวไม่เหมือนที่คุยกันเลยเว้ยเลยนี่นะ ไม่ เออมันต้องเป็นเพราะแกแน่ๆเลยสมศักดิ์ไอ้หมาโง่